นะครับ มาดูวันนี้ลุงเด่นจะพามาดูรถที่เขากำลังประมูลกันครับ Toyota Vios นี่นะ ปี สองพันหนึ่ง นะครับ สีดำ หนึ่งจุดห้า เกียร์ออโต้ ราคาเปิดมา หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทครับ รถเคยติดแก๊สนะ แค่รถเคยติดแก๊สมา แต่ตอนนี้เขาเอาแก๊สออกแล้ว ราคาเปิดมา หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทครับ ลองดูว่าเครื่องสวยนะ เมื่อกี้ผมไปเปิดเครื่องดูแล้ว เครื่องเครื่องถือว่าโอเคครับ เครื่องยังแล้วก็นิ่งดีอยู่ นี่รถเนี่ยสภาพนี่เลย ในราคา แอร์เย็น แอร์เย็นไหมครับนี่ โอ้เย็น แอร์เย็นครับหมื่นเปิดที่หนึ่งหมื่นเจ็ดพันบาทครับ ซื้อถูกกว่ามอเตอร์ไซค์นะอ่าวีออสสีดำครับ จะจบกันที่เท่าไหร่เราดูวันนี้ผมจะเอาเจ็ดคัน เมื่อกี้พลาดไปแล้วสองคันไม่ได้ เดี๋ยวให้ดูนี่นะนี่นู่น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 สุดนี่เลยรถประมูลแบบเต็มเอียดเดี๋ยวเดี๋ยวขอเปิดดูเครื่องให้ดูหน่อย เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดู เดี๋ยวให้ดูเครื่องแป๊บหนึ่ง นี่ โตโยต้าวีออสปีสองพันหนึ่งครับเนี่ยเครื่องยัง โอเคอยู่นะเนี่ย นี่ครับ นิ่งๆเลย หนึ่งหมื่นเจ็ดพันบาทครับ อ่า เป็นยังไง ไปแล้ว คันแรก คันนี้ผมไม่เอา เลยมาให้ดูราคาสตาร์ทที่หนึ่งหมื่นเจ็ดพันบาทครับ มีหลายคัน เมื่อกี้วีโก้นั่นก็ไม่ไม่สู้มาราคาไม่ไหว แล้วก็ รถมาด้าก็สู้ราคาไม่ไหวครับ
แล้วนะรับได้ต้องเปิดแล้วค่ะ
พี่กบ เพื่อนนาโจ้
เปิดเลยค่ะ มาด้สองคันนี้ฮัสแบ็กห้าประตูลูกค้ารถปีสิบเก้าจากสิบเก้าเลขไมล์หนึ่งหมื่นสามพันต่อกิโลเท่านั้น
ลูกชายยายทวดที่ว่าเสียชีวิตอ่ะเขาเป็นนักเรียนนายร้อยรุ่นเดียวกันวันนี้พี่พี่โอถ่ายพี่หน่อย
เกียร์สามมีไหมและเป็นงานและบ้านคลิกมา
เป็นบรรยากาศดีมาก
เปิดมาค่ะ หน้าลานแล้วค่ะลูกค้าสอง
วันนี้ต้องขอขอบคุณพี่กบนะครับเป็นเพื่อนรักของน้าโจ้นะครับซึ่งเป็นพี่ชายของน้าเล่นะครับเมื่อก่อนเขาก็ติดนักเรียนนายร้อย ทหารอากาศด้วยกันนะครับแต่ว่าผมเคยไปถ่ายคลิปบนบ้านที่เห็นยายทวดนะแล้วก็มีกระบี่นะพี่กบก็เลยจำได้ว่าเอ้าน้าเล่ทำไมหน้าเหมือนเพื่อนรักของแก สมัย เขาเรียกว่าไหนอะสมัยไปเรียนนักเรียนนายร้อยด้วยกันนะครับนักน้าโจ้ก็เกิดอุบัติเหตุก็เลยเสียชีวิตไปก่อนนะครับน้าพี่กบก็เป็น เอฟ ซี โรงเรียนมาหลายปีแกก็เป็นนักเดินทางที่ชอบเดินทางนะวันนี้ก็เอา
แล้วมีสตา
ไหนนักเรียน
ของฝาก
ร์ยกได้เลย
ไหนนักเรียน
มาฝาก
นะคะ
ประกบหน่อย
ให้อ่า
สองแสนสี่หมื่น
นี่เมื่อก่อน
นาเล่เนี่ยเขาบอกเหมือนกับนาเล่มากเลย
สามพันราคาที่ลอยบิดมีก็แข่งคลิกมาค่ะ
หน้าเหมือน
เมื่อก่อน
ฟอสตายกค่ะสองแสนสี่หมื่นสามพันไรบิดสองแสนสี่หมื่นสามพันบาทนั่นหนึ่งไรบิดค่ะ
เหมือนโจ้เลยนะอ๋อนี่ครับ ตอนนี้ ตอนนี้พี่กบเป็น นาวาอากาศเอก
ไรบิดค่ะ มีคู่แข่งคลิกมานะคะสองแสนสี่หมื่นสามพันบาทนับสองไรบิดนับสองไรบิดไรบิดสตาร์ตั้งคลิกแล้วฟอร์มิสตาร์ยกได้เลยค่ะสองแสนสี่หมื่นสามพันบาท
นาวาอากาศเอกโอ้เป็นผู้ผู้พันนะ เป็นระดับไหนเนี่ยผู้พันเหรอ ถ้านาโจ้อยู่ก็จะยศเดียวกันนี่เลย อ่านาโจ้ เกิดอุบัติเหตุก่อนตอนติดนักเรียนนายร้อยเสียดายมาก
ราคาที่ไหลบิด
จ้าครับ
หนึ่ง สามค่ะไรบิดไหลบิดที่ราคาสองแสนสี่หมื่นสามพันบาทค่ะกับลูกค้าและ
อ๋อ เออดี เอาเลยครับ จะมีจะปรึกษาหลายอย่างอยู่ครับ
ไอ ศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์
ครับ
ไอ ศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์ค่ะลูกค้าติดหมายเลข ไอศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์ค่ะประมูลจากที่ราคาสองแสนสี่หมื่นสามพันบาทนะคะยินดีด้วยค่ะ
ครับครับ วันนี้บ้านเอ่อเมื่อวานเรามากินข้าวเลยโทรหา
ไรบิดสนใจคะแนนตัดสินใจให้ไวนะลูกค้าสัญญามีการดีเลยกันอยู่จะได้ไม่พลาดโอกาสในการประมูลซื้อนะคะ
พี่กบว่ามันมีร้านแถวไหนอร่อยก็เลยไปนั่งกินข้าวกันเมื่อคืนนี้ นั่งคุยกันยาวมาก วันนี้พี่กบก็ซื้อขนมมาฝากอีก
มาชมกันต่อค่ะค่ะสิบสี่ค่ะโตโยต้าวีออสค่ะเป็นจดทะเบียนสองพันแปดพันเก้าร้อยซีซีออโต้ทะเบียนกไก่สชิงสามห้าแปดสี่ค่ะบนภาสีวันที่
ครับแล้วก็ติดธุระด้วย นะครับ เต็มยศเลยวันนี้
ยี่สิบห้ากรกฎาคมสองพันห้าร้อยสิบเจ็ด
จ้าจ้าจ้า
รถเคยติดยาบริหารท่าน
โอ้ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
ทะเบียนหมายเลขทะเบียนเต็มค่าบริการหนึ่งร้อยบาททวเจ็ดเปอร์เซ็นต์
ครับ
มาเลยค่ะ มาชมมาเลยนะคะคันนี้บัตรที่สิบสี่
ครับ พี่กบนี่เป็นสายนัก backpacker นะเป็นนักเดินทางชอบวันหยุดคือจะต้องเดินทางเมื่อวานคุยกันที่สนุกเพลินแกก็ตามรอยลุงเด่นไปหลายที่แล้วลุงเด่น
วีออสค่ะ ปีเก่าสองพันสามหนึ่งจุดห้าเกียร์ออโต้ราคานี้ต้องเปิดแล้วค่ะ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันบาทขาย
หมื่นเจ็ดหนึ่งท่าน
ก็ตามรอยพี่เหมือนกัน
ขอบคุณมากค่ะฟอร์เปิดราคาแล้วซื้อต่อเชิญค่ะหมื่นเจ็ดราคาฟอร์นะหมื่นห้าร้อยบีสามหมื่นสามหมื่นสามสามหมื่นห้าร้อยบีสามหมื่นเจ็ดแล้วค่ะสามหมื่นห้า
อ๋อ ครับครับ อ่ะเสียงดังมาก
เปลี่ยน
พันสามหมื่นสามหมื่นสามสามหมื่นห้าร้อยบีค่ะสามหมื่นห้าพันสามหมื่นเจ็ดร้อยบีสู้สามหมื่นเจ็ดสามหมื่นเก้าสามหมื่นเก้าร้อยบีสี่หมื่นหนึ่งเปลี่ยนฟอร์สี่หมื่นหนึ่งให้ฟอร์ต่อได้ค่ะคลิกมาใหม่ค่ะสี่หมื่นพันราคาฟอร์สี่หมื่นหนึ่งค่ะสี่หมื่นหนึ่งพันบาทน้ำหนึ่งห้าหมื่นห้าพันห้าหมื่นห้าพันบาทน้ำหนึ่งค่ะ
ครับเสียงดังมากเดี๋ยวใกล้ถึงรถผมอีกสามคัน ดูวันนี้ลุงเด่นจะได้รถกลับบ้านหรือเปล่าต้องรอติดตามครับ ขอบคุณพี่กบกับคุณนายเนี่ยนะครับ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 สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ พี่กบดีมากเลยแก เป็นทหารที่ชอบท่องเที่ยวเดินทางครับอ่า
ห้าหมื่นห้าพันบาทน้ำสองราคาร้อยบีนะฟอร์สต่อยาระเบียเครมาห้าหมื่นห้าพันบาทร้อยบีไอศูนย์หนึ่งสองหกห้าหมื่นห้าพันบาทร้อยบี
ก็เป็นเพื่อนรักกับนาโจ้พี่ชายนะ พี่ชายนาเล่นะตอนติดนักเรียนในร้อย ติดติดในร้อยทหารนะอ่า ตอนนี้แกก็ประจำการอยู่ที่จังหวัดพิษณุโลกครับลุงเด่นมาแกก็ดีใจ
หนึ่ง สามค่ะร้อยบี
เรา
ที่ลูกค้า
ยังไม่ได้สักคันเลยครับ
ค่ะลูกค้าไลฟ์ผิดหมายเลข
เอาคันไหนดีต้องเหลืออีกสามคัน
ไอศูนย์หนึ่งสองหก
เหลืออีกสามคันถ้าผมไม่ได้ก็จะกลับนะเมื่อกี้พลาดไปสองคันแล้วครับ
ไอศูนย์หนึ่งสองหกนะคะลูกค้าผิดหมายเลขค่ะไอศูนย์หนึ่งสองหกค่ะประมูลที่ราคาห้าหมื่นห้าพันบาทนะคะยินดีด้วยค่ะ
คือมีการประมูลออนไลน์ด้วยอ่ะก็เลยแพงอ่ะ ครับนี่ล็อกโค
คันนี้ราคาสิบห้า
แอร์ไม่เย็นและเครื่องยนต์มีเสียงดังนะคะในนั้นอีกรอบหนึ่งนะคะมาเห็นแจ้งเติม
แอร์ไม่เย็นครับเครื่องนี้แต่ไม่เอานะ
ไฮแบตเตอรี่โชว์ค่ะไดชาร์จชำรุดแอร์ไม่เย็นและเครื่องยนต์มีเสียงดังนะคะยืนยันขายตามสภาพตามสามเป็นเกรดนะคะมาตัดสินใจอีกครั้งหนึงได้เลยค่ะ
เสียง เสียงเครื่องยนต์ดังหน่อย เสียงวาล์วครับเสียงวาล์วเขตมั้งเสียง
ราคาคันนี้จบประมูลที่สี่หมื่นหกพัน บาทขาย
แต่ว่าราคาสี่หมื่นหกนะครับสี่หมื่นหกครับคันนี้
เดินทางจากสิบหกสิบแปดด้านหน้าราคาเปลี่ยนแล้วจะต่อยกค่ะสี่หมื่นบาทพันห้า
เปลี่ยน
สี่หมื่นหกพัน
ราคาเปลี่ยนฟอร์นะคะห้าหมื่น
ห้า
เปลี่ยน
จะต่อด้านหน้าค่ะห้าหมื่นสองพันราคาเปลี่ยนฟอร์ห้าหมื่นสองห้าหมื่นสองพันบาทน้ำเป็นฟอร์ฟอร์ด้านหน้านะ
หมื่น ห้าหมื่น ห้าหมื่นสองครับ
เปลี่ยน
ห้าหมื่นสี่พันราคาเปลี่ยนฟอร์ห้าหมื่นสี่ค่ะห้าหมื่นสี่พันบาทน้ำเป็นค่ะห้า
เปลี่ยน
ห้าหมื่นสี่ครับ
หมื่นพันเปลี่ยนฟอร์แล้วห้าหมื่นหกห้าหมื่นหกพันบาทน้ำหนึ่ง
เปลี่ยน
ห้าหมื่นแปดพันราคาเปลี่ยนฟอร์ห้าหมื่นแปดห้าหมื่นแปดพันบาทน้ำหนึ่งห้าหมื่นแปดพันบาทน้ำสองหกหมื่นบาทเปลี่ยนฟอร์แล้วค่ะจะต่อเชิญหกหมื่นราคาที่ฟอร์หกหมื่นบาทน้ำหนึ่งหกหมื่นสองพันราคาฟอร์หกหมื่นสองหกหมื่นสองพันบาทน้ำหนึ่งหกหมื่นสองพันบาทน้ำสองราคาที่ฟอร์ด้านหลังหกหมื่นสี่และเป็นสู้มาค่ะหกหมื่นสี่พันร้อยปีหกหมื่นสี่พันบาทน้ำหนึ่งหกหมื่นสี่พันบาทน้ำสองราคาที่ไหนปีหกหมื่นหกพันร้อยบินค่ะหกหมื่นแปดพันราคาเปลี่ยนหกหมื่นแปดหกหมื่นแปดพันบาทน้ำหนึ่ง
ด้านหลัง เปลี่ยน เปลี่ยน ด้านหลัง นับสอง ที่ไลท์บิด นับสอง นับหนึ่ง
หกหมื่นแปดพันบาทน้ำสองราคาที่ไหนบินเจ็ดหมื่นบาทเปลี่ยนร้อยบินเจ็ดหมื่นเจ็ดหมื่นบาทน้ำหนึ่งเจ็ดหมื่นสองพันร้อยบินค่ะเจ็ดหมื่นสองแล้วเจ็ดหมื่นสองพันบาทน้ำหนึ่งเจ็ดหมื่นสองพันบาทน้ำสองเจ็ดหมื่นสี่ร้อยบินค่ะเจ็ดหมื่นสี่พันเจ็ดหมื่นสี่พันบาทน้ำเด็กค่ะเจ็ดหมื่นสี่พันบาทน้ำสองค่ะเจ็ดหมื่นหกพันร้อยบินแล้วเจ็ดหมื่นหกค่ะเจ็ดหมื่นหกพันบาทน้ำหนึ่งเจ็ดหมื่นหกพันบาทน้ำสองราคาที่ไลน์บิดไอศูนย์ศูนย์ห้าสองนะคะจะต่อคลิกค่ะฟอนจะต่อยกนะคะเจ็ดหมื่นหกพันบาทราคาที่ไลน์บิด
นับสอง นับหนึ่ง นับหนึ่ง นับสอง นับหนึ่งค่ะ นับสองค่ะ นับหนึ่ง นับสอง
เจ็ดหมื่นแปดร้อยบิดยังสู้ค่ะจะต่อคลิกให้ไวค่ะเจ็ดหมื่นแปดพันราคาเจ็ดหมื่นแปดเจ็ดหมื่นแปดพันบาทน้ำเด็กค่ะเจ็ดหมื่นแปดพันบาทน้ำสองแปดหมื่นแปดเปลี่ยนร้อยบิดแล้วแปดหมื่นแปดพันบาทน้ำเด็กค่ะแปดหมื่นบาทน้ำสอง
นับหนึ่งค่ะ นับสอง นับหนึ่ง นับสอง
ราคาที่ไลน์บิดไอศูนย์ศูนย์ห้าสองนะคะแปดหมื่นบาท หนึ่ง สามค่ะระบิด
ขายที่ราคาแปดพันบาทค่ะลูกค้าไลฟ์บิด
แรงมากเลยครับแปดหมื่นไปแล้วครับ
ไอศูนย์ศูนย์ห้าสองค่ะ
ไอศูนย์ศู ห้าสองค่ะลูกค้าพิมพ์หมายเลข
แปดหมื่นไป
ไอศูนย์ศูนย์ห้าสองนะคะบุกจบที่ราคาแปดหมื่นบาทนะคะยินดีเลยค่ะ
คันนี้ คันนี้ถูกนะ
สิบแปดนี้ค่ะอินเสิร์ตในการเป็นตัวทะเบียนของมาซื้อหนึ่งสองพันห้าร้อยสี่สิบทะเบียนประมาณนอนหนูค่ะ
คันนี้ดีแม็กแคป ปีสองพันสิบครับเจ็ดหมื่นครับอ่า เจ็ดหมื่นแต่จบเท่าไหร่ไม่รู้ครับ
เก้าหกสามเก้าบอกปกติยี่สิบเก้ามกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดค่าบริการ
แต่ว่ายังไม่ใช่รถผมนะรถผมยังรออีกหลายคันอยู่
ไรบิดสามหมื่นราคาเก็บค่ะสามหมื่นไรบิดสู้มาแล้วค่ะสามหมื่นสามหมื่นสองสามหมื่นสี่ไรบิดสามหมื่นสี่พันสามหมื่นพันไรบิดสามหมื่นแปดไรบิดสี่หมื่นบาทราคาเปลี่ยนไรบิดค่ะสี่หมื่นไรบิดแล้วไม่ใช่ต่อเกินค่ะสี่หมื่นบาทไรบิดพร้อมค่ะที่ต่อยกไรบิดที่ต่อคลิกได้อยู่ค่ะสี่หมื่นบาทไรบิดนะคะสี่หมื่นบาทนับหนึ่งไรบิดค่ะ
มาด้าสามครับ ไฟเครื่องโชว์ ก็ไม่มีปัญหากับการขับนะ สี่หมื่นแล้วครับ สี่หมื่นมาด้าสามล้านกว่านะเหลือสี่หมื่น สี่หมื่นครับ สี่หมื่นครับมาด้าสาม
ไหลบี
สี่หมื่นบาทนับสองไรบิด
สองที่ไหลบี
มีคู่แข่งอีกไหมลูกค้าสี่หมื่นสองไรบิดสู้ค่ะสี่หมื่นสองสี่หมื่นสองพันบาทนับหนึ่ง
มาด้าสาม ปีห้าหนึ่ง
สี่หมื่นสองพันบาทนับสองค่ะ
ปีสองพันแปดครับ
ไรบิดต่อต้องคลิกแล้วฟอร์มบิดต่อยกนะคะสี่หมื่นสองพันบาทราคาที่ลอยบิด
สี่หมื่นสองครับ
นับ สามค่ะไรบิด
ค่ะและบิดที่ราคา สี่หมื่นสองพันบาทค่ะลูกค้าและบิดหมายเลข
สี่หมื่นสองครับ มาด้าสามนะ
ไอศูนย์หนึ่งสองหก
สี่หมื่นสองเอง
ไอศูนย์หนึ่งสองหกค่ะลูกค้าบิดหมายเลขค่ะ ไอศูนย์หนึ่งสองหกนะคะผู้จบที่ราคาสี่หมื่นสองพันบาท
นะจบสี่หมื่นสองครับผมซื้อก็ได้นะเพราะผมมือผมวางเงินมาจำไปแล้วโอ้นี่คัน
เป็นเวลาลูกค้าพัน
คันที่ผมจะเอานู่น
ไม่เย็น
นู่นนู่นนู่น
ที่
พามาดูนี่วีโก้สมาร์ทแคปคันนี้ครับแต่ผมไม่เอานะสามหมื่นแปดครับทำไมถึงสามหมื่นแปดไม่ชนหนักนะแต่ว่าเพจมันอะ เพจเขาเพจหน้าเขาอ่ะมันมันทำเพจมา ก็อาจจะมีปัญหาเรื่องไปโอนนิดหน่อยอย่างเงี้ยถ้าใครโอนได้ก็โอนได้โอนไม่ได้ก็แต่มันถูกอ่ะสามหมื่นแปดพันบาทครับคันนี้สมาร์ทแคปนะปีสองพันสิบครับเปิดที่สามหมื่นแปดครับ แต่ว่าผมไม่เอานะเพราะว่าเพจมันโอนไม่ได้ แล้วก็รถเข้ามาดูทั้งเหลืออีกหลายคันครับ
ราคาที่หน่อยสองพันราคาสองพันสองพันบาทค่ะเก้าสองพันสี่ราคาเก้าสี่พันเก้าสี่หกราคาค่ะเก้าพันสามร้อยเป็นราคาที่ต่อยกมาจากราคาค่ะหนึ่งแสนราคาราคาหนึ่งแสนหนึ่งแสนสามหนึ่งฟอหนึ่งแสนสองพันราคาแสนสองพันละแสนสี่พันราคาค่ะแสนสี่พันเปลี่ยนแสนสี่พันหนึ่งแสนสี่พันบาทหนึ่งหนึ่งแสนสี่พันบาทสองแสนพันแสนพันเจ็ดฟอแสนพันราคาฟอหนึ่งแสนแปดพันบาทหนึ่งหนึ่งแสนแปดพันหนึ่งแสนฟอราคาค่ะหนึ่งแสนหนึ่งราคาฟอราคานะหนึ่งแสนหนึ่งสองพันเรบิสู้ค่ะหนึ่งสองที่ไหนดีหนึ่งแสนหนึ่งสองพันบาทหนึ่งหนึ่งแสนหนึ่งสองพันบาทสองหนึ่งสี่เจ็ดฟอแล้วค่ะหนึ่งแสนหนึ่งสี่พันราคาฟอหนึ่งแสนหนึ่งสี่พันบาทหนึ่งหนึ่งแสนหนึ่งสี่พันบาทสองหนึ่งหกเจ็ดฟอแล้วค่ะหนึ่งแสนหกพัน
เปิดสามหมื่นแปดนะครับตอนนี้เก้าหมื่นหกแล้ว สมาร์ทแคปครับ เพจไม่สวยแต่ว่าหน้าไม่ชนหนักนะ แสนกว่าแล้ว โอ้ไปแสนกว่าแล้วครับ แสนเอ็ดแล้วครับ ไม่ง่ายอย่างที่คิดนะครับ เอฟ ซี ทุกทุกท่าน สิบคันทำการบ้านไว้สู้ไม่ทันของสักคันมีคันหนึ่งฉิวเฉียดที่สุด ไม่ไม่ได้อ่ะสวัสดีผู้จัดการส่วนตัว
ค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ค่ะ
มาแล้วเด้อกลับมาแล้วออกจากพิษโลกมาแล้วครับวันนี้มาแวะกินนี่ดีกว่าร้านข้าวแกง ข้าวแกงขวัญใจสิบล้ออาหารอร่อยนะเนี่ยสี่แยกอำเภอพิชัยพญาดาบหักนะเนี่ยเรือประคันนี้ตอนนี้เป็นขวัญใจรถสิบล้อครับกับข้าวเยอะ ได้เยอะอร่อย ขายกันทั้งวันทั้งคืนน่ะ ผักก็ฟรี แกงมีแต่อร่อยอร่อยอ่ะ นะ
นี่นี่นี่พี่ปา
แกงฟักใส่ไก่ผักถั่ว อ่า
หมูหวาน
หมูหวาน
คั่วกลิ้ง
คั่วกลิ้ง
เอาอะไร
เป็นยังไงนั่นอูนมันนั่นเลยแต่งตัวคนน่ะป้าโถ
อ๋อพูดแล้ว
ยังไงนะเสียบแล้วจะคันบ่
ฝึกงานไหมเพราะเป็นหยังครับพี่น้อง
<laughs>
มาเรียนรู้ประสบการณ์มาเปิดโลกทัศน์เพราะว่าครั้งแรกในชีวิต
ครับ
ผมเป็นหยังคือว่าจะเก็บสะสมไว้อืมก็จะได้เป็นความรู้เบื้องต้น
อ่าสอสะสมประสบการณ์
คือว่าซ้ำเด็กน้อยก็กำลังหัดขั้น
ครับ อ่า ครับ
<laughs> มันนี่คืออนุบาลอยู่ครับพี่น้อง ว่าแน่
ครับเอานั่นเลยเลือกเลือกเด้อนั่นเลยจะกินอย่างเด้ออุ่นนั่นเลยแต่งตัวแบบรอเนี่ยเพราะอะไรวันนี้นะโล
ภายหลัง
เกณฑ์คนมากันห้าคนนะวันนี้ไม่ได้ไปสักคันเลยครับ <laughs> รถลุงเด่น โอ้ เปิดมาแต่ละคันนี่ราคาแบบถูกๆเลยนะแต่ว่ามันสู้ทั้งออนไลน์ทั้งนี่เป็นประสบการณ์ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวไปลุยกับน้อยเบิ้มต่อ จำนำโอ้ไข่พะโล้นะ ขวัญใจรถสิบล้อนี่แกงขี้เหล็กเหรอ โอ้แกงขี้เหล็ก อืมแกงขี้เหล็กใส่กะทิ
อันนี้อะไรอะแกงเทโพเหรอ
ปลาดุกคั่วกี้ปลาดุกผัดเผ็ด โอ้เอาแกงหน่อไม้ดองนี่นะวะนะ ไม่เอาข้าว กินยังกินอะไร กินข้าวราดแกงไม่เอาข้าวอ่ะ เธอกินอะไร ก๋วยเตี๋ยวก็มีนะ นั่นเลยจะเอาอะไร เจ๊เจียวกินข้าวราดแกงแต่ไม่เอาข้าวครับของผมเอาเอาเนี้ยเหมือนกัน ไข่ดาวฟองหนึ่งเนาะ
เอาพะโล้
อืม เอาไข่เอาไข่แดงไข่ไข่ไข่ดาวนั่นน่ะเจ๊จะเอาเหรอเจ๊เอาเลย
ทอดใหม่ก็ได้อยู่ค่ะทอดใหม่
อันนี้คงไม่ได้ละไข่นี้หมด
ไข่หมด
ครับ
อ่า
อันนี้ไข่ไข่ใหม่เหลือได้ไข่เก่าๆไข่สามสี่วันไปแล้วไม่
อันนี้เอาผมเอานั้นเอานั้นผมเอานั้นผมเอานี้ผมเอานี้
อันนี้หนูเอานี้กับพะโล้
นะ นะ ไปหาเงินไม่ได้ก็กินข้าวราดแกงไปครับเนี่ย <laughs> โอ้ ไหน กระปุกออมสินก็มีนะอ๋อฝันเห็นหอยเนี่ยเลขออกอะไรเนี่ยลอตเตอรี่เพียบเลย
นี่ค่ะ ค่ะสองนั่นแหละค่ะเหมือนกันสองเลยใช่ไหม
ข้าวแกงข้าวแกงข้าวแกง กับข้าวอร่อยนะมันเป็นแบบข้างทางสตรีทฟู้ดแต่ว่ารสชาติดี โอ้น้ำปลาสองน้ำปลาตาสองตันครับ น้ำปลาเมืองพิษณุโลกครับเนี่ย มาดูหน่อย แล้วก็โอ้นี่พริกน้ำปลา
ตะเล่หายังน่ะ ตะเล่หาไก่บอก
กินเผ็ดๆนะกินเยอะก็จะง่วงนอนไปครับ อ่ากินอากาศอะไรอ่ะ
ฮัลโหล แกงฟักทอง โอ้ กินข้าวตอนสามโมง
บ่ายสามโมงนะครับเนี่ย
มันจะเป็นจะได้
กว่าจะถึงบ้านไม่รู้กี่โมงนะกำลังกำลังจะเข้าอุตรดิตถ์ครับ
เฮ้ยจะได้จะกินขนมคือเอาข้าว
อะไรไม่กินข้าวเหรอ
อ๋อ
อ๋ออะไรสั่งก๋วยเตี๋ยวครับผม For after เจ๊จิ๋วไม่กินข้าว ไข่พะโล้สามฟอง
ลดแป้งลดแป้ง
หมูรสแป้งหมูสามชั้นสามชิ้นแล้วก็แกงฟักทองใส่หมูหนึ่งถ้วย <laughs> อืม ไม่กินข้าว เดี๋ยวน้ำหนักขึ้น กินไก่เอา กินกับเอา โอโล แซบแซบ แซบทำไมกินไม่หมด
กิน
กินในวอเตอร์
กินอันนี้อะไร
อืมแบบเด้อขนมผู้พัน
อืม เอาละครับเมื่อวานกินข้าวเสร็จนะครับแล้วก็ออกเดินทางจาก จังหวัดอุตรดิตถ์นะครับมาถึงเชียงรายมืดเลยไม่ได้ถ่ายคลิปกันมากินข้าวต้มอยู่แถวนี้แหละวันนี้จะมีทริปการเดินทางของลุงเด่นนะครับเป็นการเดินทางคนเดียวพอดีผู้จัดการเขาก็ติดงานอยู่แล้วผมก็มีเวลาว่างสักสี่ซ้าห้าวันนี่แหละครับลุงเด่นก็เลยว่าอ่า ผู้จัดการบอกงั้นก็ไปเที่ยวเองเลยนะผมก็เลยได้โอกาสครับวันนี้มาแวะแมคโครซื้อของหน่อย โอ้โหใช้เงินเกินตัวไปหรือเปล่าเนี่ยผู้จัดการให้เงินมากี่บาทเนี่ยหมดไปสองพันสี่อยู่นะ โอ้โหอะไรเนี่ย เราว่าจะเดินทางแบบทริปสั้นๆ <laughs> ไม่หมดกับอะไรผมผมกะว่าหมดไม่ถึง พันนะหรือว่าหมดไม่ถึงพันนิดๆอะไรอย่างงี้นะ ซื้อไปซื้อมาไปซื้ออะไรไม่รู้บอกคิดไม่ออกครับตอนนี้ เดี๋ยวต้องมาดูก่อน <laughs> ตายละ เอาค่าน้ำมันมาซื้อของหมดละ เดี๋ยวอาจจะได้มีขึ้นดอยลุงเด่นจะพาไปแคมปิ้งพาไปเที่ยวบนดอยแล้วก็ไป ไปไหนต้องรอติดตามครับวันนี้เดี๋ยวมาดูหน่อยว่าเราได้อะไรบ้าง เดี๋ยวนะขอ ปลดล็อกก่อน อึ๊บ <coughs> โอ้ นี่เดินทางคนเดียว เอาผ้า เสื่อผืนหมอนใบครับวันนี้ต้องรอติดตามนะครับภารกิจใน อี พี ต่อไป รองเท้ามาสองคู่ ที่ชาร์จแบต <coughs> โอ้เปิดตู้เย็นไว้ เย็นเจ็บเลยลบสั่งลบอยู่ กี่องศาเนี่ยสิบสามองศาครับได้เย็นเลยเนาะเดี๋ยว ซื้ออะไรมันแพงจังเลยนะ กุ้งสามร้อยสิบเจ็ดบาท โอ้มันมีปลาแซลมอนด้วย ปลาแซลมอนสองแพ็ค ใส่ไป จุ๊บ ปลาแซลมอนสองแพ็ค แช่ฟิตไปเลยครับ มีอะไรอีกอันนี้ผมว่าจะไปกินปลาจุ่มนะ นี่ไม่แพงเราไม่ไปโคปลาเก๋าจุดครับ แพ็คละห้าสิบกว่าบาทเขาแล่ใหม่แล่ใหม่ๆเอาสองแพ็คเดี๋ยวไปทำปลาจุ่มกินกัน ที่ไหนสักที่หนึ่ง นี่อันนี้เสบียงเรา แล้วมี หมึกกระดองใหญ่ทำไมมันแพงยังเลยเนี่ย สองหัว จะเป็นจะเป็นเมนูคอนเทนต์ไหนรอที่ต้องรอติดตาม มีกระเพราสิบสองบาท เอออันนี้ก็ เบคอน ไม่ไม่เคยนานๆจะกินทีผมก็ไม่ชอบเท่าไหร่หรอกนี่นะ ก็มีเห็ดเออเนี่ย ปลาจุ่ม น่ากับอันนี้น่าจะโอเค ปลาจุ่มใส่เป็นผักใส่ข้างบนเนาะ มี เห็ดเข็มทองสิบเจ็ดบาทเองครับถุงใหญ่ๆเนี่ย อ่า แล้วก็มีอ๋อนี่อยากกินอันนี้ ไปดู ติ๊กต็อกคนจีนไหมที่เขากินอันนี้อยู่อันนี้แปดสิบเก้าบาท อะไรอ่ะ แตงกวาดองใส่เม็ดผักชีเหรอครับเนี่ย แล้วก็มี โอ้คนฝรั่งนี่เขาก็กินเม็ดผักชีเนาะ อืมดองดอง อันนี้ไปข้างบน ไปข้างบนด้วยอ่ะมีแคบหมูไปอีกสองแพ็ค แล้วก็มี มีองุ่นนิดหน่อย มีแอลกอฮอล์แห้ง นี่ร้อยหกสิบแปดบาท โอ้นี่ของใหม่ครับ อันนี้ซื้อสองร้อยสี่สิบเก้าบาท ชุดกระทะร้อนไม่รู้ซื้อไปทำไมนะแต่ว่าคิดว่าน่าจะมีโครงการอยู่ทริปนี้เราจะไปสัมผัสความหนาว อ๋อแล้วนี่เลย เดี๋ยวจะทำไข่เจียวครับ วากาเมะ ไข่เจียว วากาเมะอันนี้ไปกินกับชาบูได้แล้วก็ เขาบอกไปเจียวใส่ไข่เพราะว่ารุ่นมีนี่เดี๋ยวผมจะไปทำให้กินเนี่ยเนี่ย ข้าวต้มวากาเมะแล้วก็ไข่เจียววากาเมะครับ วากาเมะผัดไข่อ่า นี่เดี๋ยวลองไปชิมดูร้อย เจ็ดสิบบาทนะตรงนี้ ครับ มีขนมอะไรไม่รู้ซื้อหนึ่งซื้อสองแถมหนึ่ง ขนมเผื่อเจอเด็กไปขึ้นดอยเผื่อเจอเด็ก เป็นขนมอะไรไม่รู้ ซื้อสองแถมหนึ่งอันละสี่สิบแปดบาทซื้อซื้อสองแถมหนึ่งแก๊สกระป๋อง หกกระป๋องกระป๋อง ยี่ห้อนี้ถูกหน่อยร้อยยี่สิบห้าบาท แต่จะได้ หมูกระทะเยอะ ซื้อ ตะเกียบ อันนี้ยี่สิบกว่าบาท เบ็ดเสร็จทำไมหมดเยอะจังเลยนะ สองพันสี่นะ ก็สี่สิบแปดสี่สิบแปดนะ เฮ้ย ส่วนเนื้อหางแซลมอน ห้าร้อยกว่าบาทเลยเหรอโอ้ไม่ใช่ เห็ดลิ้นมีอะไรเนี่ย นี่อะไรอีก ที่มันแพงๆครับ สองสี่เก้ากุ้งขาวใหญ่ ตะเกียบไม้ไผ่ยี่สิบเก้าบาทปลาเก๋า ก็ไม่แพงนะ ส่วนสองพันกว่าเลย เดี๋ยวเอากุ้งใส่ก่อนแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเราจะเดินทางกันต่อแล้วครับนะกำลังเย็นๆเจี๊ยบเลยเนี่ยตู้เย็นนี้ก็คือ ฟิตไว้เลยเราจะขึ้นดอยกับ กับข้าวเราที่มีประมาณนี้นะแล้วที่เหลือเดี๋ยวไปหาเอาบนดอยครับว่าจะมีอะไรบ้าง มาเดี๋ยวคุยเรื่องเมื่อคืนเรื่องเมื่อวานตอนไปประมูลรถนะครับก็ ไม่ง่ายเหมือนอย่างที่เราคิดเหมือนที่ เอฟ ซี บอกเหมือนกันมันทีมันบางทีมันก็ การประมูลเนาะมีทั้งออนไลน์แล้วก็มีทั้งคนที่ประมูลอยู่หน้าลานครับก็เลย ไปกันห้าคนกะว่าจะเอามาสักห้าคันนะครับ <laughs> ไปถึงแล้ว เอาเกือบได้สองคัน ก็คือเกือบได้แต่ไม่ได้เกือบแบบสู้ไปจนถึงแบบ เราเพราะว่าลานที่เราไปประมูลเนี่ยหนึ่งเวลาซื้อได้เนี่ยต้องเสียค่าธรรมเนียม หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อย บาทให้กับ ลานประมูลเขานะครับเป็นรายได้ของเขาแล้วก็เราต้องเสียแวตอีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะสมมุติว่าคัน สองแสน เนี่ยเราก็ต้องเสียแวตอีก หนึ่งหมื่นสี่พัน อย่างเงี้ยแล้วเราก็ต้องเสียค่าดำเนินการให้กับ ลานประมูลอีกหมื่นกับเจ็ดร้อยนะครับมันก็จะเสียอยู่ประมาณ สองหมื่นสี่พันเจ็ดร้อย บาท ถ้าสมมติคันละ สองแสน เนี่ยสมมติเราประมูลจบอยู่ที่ สองแสน เนี่ยเราก็ต้องเสียเพิ่มไปอีก สองหมื่นสี่พันเจ็ดร้อย ไม่รวมค่า น้ำมันรถเติมกลับรวมค่าโอน อ่าเนี่ยมันก็จะ ก็ต้องก็ต้องดูให้ดีนะครับลานประมูลเมื่อวานก็ คันหนึ่งประมูลได้ใครประมูลได้ก็ต้องบวกค่าใช้จ่ายอีก เท่าไหร่อ่ะ แล้วแต่ว่าพอเพิ่มไปอีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ สมมติว่ามันมี Ford Wildtrak ปี สองพันยี่สิบ นะครับโอ้โห โฟร์ wheel ด้วยนะเครื่อง สองจุดสอง โฟร์ wheel Y Wildtrak โอ้โหเครื่อง สองจุดสอง โฟร์ wheel ได้ โฟร์ wheel ด้วย เปิดมา ห้าแสน ห้าแสนสี่ ไม่มีคนเอาเขาก็เลยลดเหลือห้าแสนหนึ่งห้าหนึ่งห้าห้าแสนหนึ่งหมื่นห้าพันบาท ก็น่าเอานะแต่ว่ามันจะเจอแวตอยู่ รถเชียงรายเดิม รถมือเดียวป้ายแดงออกจากเชียงรายครับวิ่งแสนโลนะ สภาพยังดีมากเลยอ่ะ สมมติเราซื้อซื้อห้าแสนหนึ่งเนี่ยเขาลดสุดๆละห้าแสนหนึ่งไม่มีคนประมูลถ้าใครเอาก็คือยกแล้วได้เลย ห้าแสนหนึ่ง ห้าแสนหนึ่งเนี่ยบวกแวตอีกสมมติว่าแสนหนึ่งก็เจ็ดพันอ่ะสี่แสน เจ็ดสี่ยี่สิบแปดบวกอีกสองหมื่นแปดบวกอีกค่าดำเนินการอีกหมื่นเจ็ดร้อย มันก็จะหมดอยู่ มันก็จะตกอยู่ห้าแสนสี่เหมือนเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยเออเสียดายแต่ว่าถ้าอีกรอบหนึ่ง ถ้าอีกนัดหนึ่งนี่ ราคามัน ตัดออกมาอีกเหลือสักสามแสนกว่าแล้วจบที่สี่แสนเนี่ยใครไปซื้อเนี่ย ซื้อใช้คุ้มนะครับเมื่อวานมีบางคัน เชฟโรเลต อะไรอะ อาร์ วี โอ รถเก๋งเปิด เก้าพัน ก็ไม่มีคนไม่มีคนเอา โอ้รถตอนนี้รถรถมือสองก็สั่นสะเทือนพอสมควรนะเออรถวีโก้ปี สองพันสิบเอ็ด อ่ะตัวสูงนะครับ สู้กันจบแสนหก ผมเออคันนี้ผมเกือบได้ผมอยากเพราะผมก็ชอบตระกูลนี้เนาะ มันเป็นรถตลาดนะมาขายง่ายต่อเอามาขายต่อง่ายหน่อย สู้ไปหนึ่งหนึ่งห้าหกแล้วแล้วก็ใจหนึ่งแบบเราไปครั้งแรกเราก็เราก็ไม่ค่อยรู้ลู่ทางเท่าไหร่ เขาก็จบกันหนึ่งหกแสนหกเองครับอ่ารถปีสองพันสิบเอ็ดวีโก้สีบอลเงินปีสองพันสิบเอ็ดจบอยู่แสนหก แสนหกค่าดำเนินการอีกหมื่นเจ็ดร้อยก็แสนเจ็ดเจ็ดร้อย บวกอีกแวตอีกเจ็ดเปอร์เซ็นต์แสนแสนหนึ่งก็เจ็ดพันก็แปดแปดเก้าพันน่ะก็ตกประมาณ ซื้อประมูลได้แสนหกก็ประมาณสักแสนแปดกว่าอ่าเขาก็น่าจะมาขายสักยี่สิบต้นๆอะไรอย่างเงี้ยครับนะก็เป็น เป็นประสบการณ์ <laughs> ไปกันห้าคนกะว่าจะเอามาสักห้าคันนึกว่า ไอ้ นิสสันมาร์ชสีเหลืองปีสองพันสิบเอ็ด เปิดมาสามหมื่นบาทครับแต่ว่ามัน ลานประมูลเนาะตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดเขาก็กดไวเกินอ่ะยังไม่มีใครยกมือเลยครับ สมมติยกมือพร้อมกันสี่คนอ่ะเขาก็ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดแป๊บเดียวหกหมื่นแล้ว ปุ๊บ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 ก็ไปเจ็ดหมื่นจบแปดหมื่นนู่นนะโอ้มีเอ่อแต่ว่า ตลาดก็น่าจะขายกันแสนต้นๆอยู่นะครับอ่าก็ เป็นอีกประสบการณ์หนึ่งนะเดี๋ยว ตอนนี้เวลาเที่ยงสี่ยี่สิบนาทีโอ้ผมไปซื้อของเป็นชั่วโมงเลยเมื่อกี้ผมก็เดินหาวัตถุดิบ เป็ดเป็ดก็ลดราคาแล้วเป็ดโลเหลือโลเก้าสิบเก้าบาทในแมคโครวันนี้ก็จะเดินทาง จะเข้าสายป่า จริงๆว่าจะเอารถ Fortuner มาก็ขึ้นดอยสะดวกดี แต่บางทีผมก็อาจจะอยากอยู่ในเมืองแล้ววันนี้ผมมาคนเดียวเนี่ยก็จะเห็นทริปการเดินทางผมในในสไตล์แบบคนเดียวก็จะใช้ชีวิตในรถเลยกินในรถนอนในรถ อาบน้ำอาบท่าอยู่ในรถถ้ามีอุทยานก็นอนอุทยานรู้จักบ้านใครก็อาจจะนอนบ้านใครบ้างเป็นบางทริปนะครับแต่ว่าพยายามจะเน้นไปนอนบนดอย แบบใช้ชีวิตแบบสันโดษตอนเช้ามาก็ผัดกะเพราทำสเต็ก ทำหม่าล่าทำหมูจุ่มทำ หมูกระทะนะเตรียมเครื่องของที่ไป รอบก่อนมายังอยู่หลังรถอยู่เลยนะครับก็ เป็นกำลังใจในการเดินทางใน อี พี นี้แบบสั้นๆนะแต่ว่าไปหา ประสบการณ์เอาข้างหน้าคนเดียวเอานะครับไปเราจะเดินทางกันแล้วครับ โอ้ พอดีผมว่างจนถึงนู่นอะ ไม่กี่วันผมก็เลยว่าเอออย่างนั้นออกมาเที่ยวก่อนดีกว่าออกมาแบบ ผู้จัดการก็ ก็เหนื่อยกับการไปเที่ยวบ่อยก็เลยบอกให้ลุงเด่นไปหาประสบการณ์เปิดประสบการณ์ตัวเองบ้างนะ จะไปต่างประเทศก็เวลาน้อยเกินไปครับเพราะว่าวันที่ยี่สิบต้นๆเนี่ยผมก็มีนัดกับน้อยเบิ้มนะมีงานกันหลายหลายมีหลายโปรเจกต์ครับมีหลายงานอยู่ ก็เลยอ่ะเดี๋ยวจะไป กินลมชมวิวเล่นๆแถวนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวภารกิจแรกลุงเด่นก็จะไปเอารถไปล้างก่อน ห้าสิบบาทครับ ที่เชียงรายเขาเปิด ตอนนี้มีเป็นหกเจ็ดเจ้านะครับไอเขาเรียกว่าอะไรอะ ล้างรถ ล้างรถกับเอาใช้พนักงานสักสิบกว่าคนเนี่ยเอารถไปจอดลุมนะลุมลุมลุมโอ้ดีแม็กโฟวินตัวนี้สวยเนาะ ป้ายแดงอุบลด้วย ตัวนี้มี diff lock ด้วย สวยมาก ไปเดี๋ยวไปยูเทิร์นมาแล้วก็จะเดินทางแบบยาวๆเลยนะครับเจอกันใหม่ อี พี หน้าทั้งช่องลุงเด่นแล้วก็ครัวลุงเด่น Family ผมก็เก็บบรรยากาศไว้ให้ทั้งสองช่องเลยว่าจะไปไหนกันบ้างก็ต้องรอติดตามนะครับเจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับไปแล้วครับนี่ ออกจากเชียงรายแล้วครับ โอ้ขายอย่างนอขายมะพร้าวอ่ะ ส้มโอครับ ส้มโอเวียงแก่นครับโอ้ของดี ไปแล้วนะครับเจอกันใหม่ อี พี หน้าสวัสดีครับ ตุ๊บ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 